สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีลง mod โปรเจกต์อันที่ 5 เนาะ ก็คือ ฤดูร้อนกับฮาซึกิในชนบทเนาะ ทุกท่านก็เข้ามาที่เซิร์ฟดิสเนาะ มาที่โปรเจกต์ 5 แล้วก็โหลดให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ โหลดมาเสร็จเนี่ย ให้เอาโฟลเดอร์นี้ มาแตกไฟล์ไว้ในตัวเกม ทีนี้เราแตกไฟล์ออกมาเนาะเราก็เปิดวิธีติดตั้งขึ้นมา ก็ก๊อปลิงก์นี้ นี่ลิงก์ Twitter ลิงก์สำหรับ patch ของผู้พัฒนาใน Twitter นะ เราก็ เข้ามาแปะแบบใน Google เนาะเอาลิงก์มา อันนี้เราก็มาโหลด patch อันนี้ โหลดมา พอโหลดมาเสร็จปุ๊บเราก็เอาไฟล์ที่โหลดมาเนี่ยมาใส่ไว้ในโฟลเดอร์เกมอันนี้เราก็เปิดมันขึ้นมา เปิดมาเสร็จทีนี้มันเด้งมาอย่างนี้เนาะ ก็กด close yes แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่อยู่เกมก็ก๊อปอันนี้ไปเลย กดโอเค คลิกตรงนี้ด้วยก็ได้นะ เวลามันอัป patch เสร็จมันก็จะลบไฟล์ เวอร์ชันเก่าทิ้งไปให้ ระหว่างรอนะครับผมตอนนี้ ใครที่เคยเล่นเกมเจ้าหญิงไคจูเวอร์ชัน 1.091 นะครับ ตอนนี้มีแบบสอบถามนะครับ ใคร ที่เล่นเกมแปลไทยแล้วเนาะในเวอร์ชัน Steam นะครับรบกวน ทำแบบสอบถามนะครับ ก็จะเอาข้อมูลพวกนี้เนี่ย feedback ของทุกท่านเนี่ยครับส่งไปให้ dev ผู้พัฒนา เกมเนาะ ก็ขอรบกวนด้วยครับขอบคุณครับ โอเค พอมันอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ย มันจะขึ้นอัปเดต successful เนาะเราก็กดโค้ด ปิดไป ทีนี้เราก็ที่ไฟล์ mod เรา กดเข้าไป นี่นะก๊อปไปเลย มาใส่ใน Summer Data ก็ทับไปเลย นี้เราก็เข้าเกม
ディーゼルマイン。
เข้าเกมมาเสร็จ ถ้าใครยัง ไม่เป็นภาษาไทยเนาะ กดที่ตั้งค่า แล้วก็ตรงภาษาเนี่ย ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับ ก็อันนี้ผมดูก่อนโหมดความทรงจำเนาะ นี่นะ ยังไม่ปลดล็อกอะไรเลย เดี๋ยวผม สอนปลดล็อก วิธีปลดล็อกก็ง่ายๆครับ ก็ เล่นไปถึงวันที่ 30 ก็ โหลดเสร็จก่อน นี่เราก็มา ที่ห้องนี้ ห้องพ่อแม่สปีเราก็ คุยกับตอนนี้ รหัสคือ1810แค่นี้ครับ แล้วก็ ทริคก็คือถ้า เราเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งจนได้โหมดพิเศษแล้วเนี่ย ก็คือเราเล่นจนถึงวันที่31ใช่ไหมครับ แล้วก็มาเล่นซ้ำรอบ2เนี่ย มันจะกลายเป็นโหมดพิเศษ ทีนี้เราก็จะมาคุย ตรงนี้ได้ มันจะมี option เพิ่มขึ้นมา ตัวเดิมนี่แหละ นี่ ถ้าเรากดอันนี้ไปเนี่ย เราจะสามารถทำข้างนอกได้โดยที่ ไม่สนนะ <laughs> ไม่สนโลก เราก็ จะทำยังไงก็ได้เลย จะทำฉากอะไรก็ได้ จนไม่สนโลก ปกติมันจะแบบว่าไม่ให้ทำนะ เราก็มาปลดล็อกตรงนี้แหละ ก็วิธี ซื้อตั๋วรถบัสนะ ก็ไปที่เซเว่นนะ ก็ คุยกับคนขาย นี่ ก็ซื้อตั๋ว นี่ไปตั้งแคมป์นะ อันนี้ไปทะเล ก็ น้ำสองอันนี้เนี่ย ถ้ากินแล้วมันจะลดหลอดนะ นี่ไว้ลดหลอดอันบนนะ หลอดความสัมพันธ์นะ อันนี้ก็ไปลดหลอดข้างล่างนะ นี่ซื้อดู เห็นไหมหลอดลดนะ โอเค ก็วิธีที่จะชวน ให้อีเวนต์มันเกิดแบบว่าชวนไปทะเลชวนไปแคมปิ้งนะครับ ให้ชวนตอนช่วงเช้า ข้ามไปก่อนนะ ช่วงเช้าประมาณ 7 โมงถึง 8 โมง เนี่ย 6 โมงถึง 8 โมงเนี่ย ลงมาชั้นล่าง นี่ยืนอยู่ตรงนี้เห็นไหมตรงปฏิทินเราก็กดพูดคุย ก็ชวนไปตั้งแคมป์ชวนไป ว่ายน้ำทะเลได้ตรงนี้ ก็ ที่เหลือเดี๋ยว เล่นให้ดูว่าในโหมด ตั้งแคมป์หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างผลงานการแปลเนาะก็จะไม่พากอะไรแล้วก็ ขอบคุณทุกคนมากก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วก็ เข้ามาในกลุ่มดิสกันแล้วก็มาพูดคุยกลุ่มเฟซ ขอบคุณมากครับ
え、キャンプ？うん、大丈夫。予定、何もないから。準備してくれてたんだ。それじゃあ、着替えてくるね。うん。なんか、ずっと家の中にいたから、新鮮だね。テント、上手に張れたね。いろいろ用意してくれてたんだ。こういうの初めてだから、楽しみ。
暑いね。汗かいちゃった。うん。どうしたの？うん。ここで、したいの？うん。でも、他のお客さんもいるし。わかった。そこの、裏でなら、してあげるね。